พนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.ควบคุมตัวนายอนุวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทย ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฉ้อโกงประชาชนและข้อหาอื่นรวม4ข้อหาไปขออำนาจศาลฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่าเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก นาราบอกว่าวันนี้ก็จะยื่นขอประกันตัวมาต่อสู้คดีนะคะขอโอกาสจากสังคมอ้างว่าที่ผ่านมาใช้หนี้มาโดยตลอดยอมรับว่าเครียดที่ถูกจับถูกคุมขังอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของกองปราบปรามเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่พอผู้สื่อข่าวสอบถามว่าเตรียมหลักทรัพย์มายื่นประกันตัวเท่าไหร่นายอนุวัฒน์ไม่ตอบคำถามนี้ค่ะแล้วก็ถูกคุมตัวขึ้นรถเดินทางไปที่ศาลอาญาทันทีค่ะ
ขอให้หนูได้ออกมาสู้ต่อได้ใช้หนี้ทุกคนต่อละกัน เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็ใช้หนี้มาตลอดแล้วขอ
กังวลไหมคะ
ทุกคนกำลังใจนะคะ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเครียดไหมครับ
เครียดอยู่
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนที่นาราจะถูกควบคุมตัวขึ้นรถค่ะมีเพื่อน2คนเข้าเยี่ยมและนำอาหารเช้ามาให้รับประทานจากนั้นก็เดินทางออกไปที่ศาลอาญาพร้อมกับรถของตำรวจปคบ.นาราถูกตำรวจปคบ.เข้าตรวจค้นที่บ้านพักและโกดังเก็บสินค้าก่อนถูกจับเมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นคดีที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความบอกว่าถูกหลอกขายกล่องสุ่มโดยที่มีการชักชวนให้ลงทุนซื้อกล่องสุ่มที่มี ทองคำราคาต่ำกว่าท้องตลาดพอผู้เสียหายโอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้จัดส่งให้ตามที่ตกลงเข้าข่ายผิดฐานหลอกลวงประชาชนเบื้องต้นนารายังให้การปฏิเสธและขอต่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ นอกจากนั้นยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาโฆษณาหรือสนับสนุนให้มีการกระทำผิดกฎหมายทุจริตหรือหลอกลวงโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะ